สู้ๆครับพี่น้องคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านนา
สู้เพื่อครอบครัวเนาะ แม่ค้าก็ให้ยิ้มแหน่เพิ่นว่าเนาะเออ ยิ้มให้เราเบิ่งแหน่เถาะ
ช่วยสู้กันเหมือนอาย
อ้วนยิ้มให้เราเบิ่งแหน่
บัดนี้
อันยิ้มยิ้มยิ้มให้เราเบิ่งแหน่เด้อ
เป็นดาว
<laughs> ดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะมาพบกับผมบ่าวก้องหล้านาหนองโดน และก็สาวนุ้ยท่าแขกเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเพิ่นก่อน สบายดีก่อน <laughs> สบายดี สบายดีก่อน สบายดีก่อนเป็นหยัง สบายดีก่อนเป็นหยัง สวัสดีจ้ะ อ่ะสวัสดีครับเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้สาวนุ้ยกำลังสิหั่นขิงพี่น้องครับ หั่นขิงเฮ็ดอ่าผัดเผ็ดพวกผัดเผ็ดพวกกับข้าวในร้านเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใส่ขิงเนาะพี่น้องเนาะใส่ขิงใส่ข่าอ่ะสบายดีก่อนเร็ว สวัสดีพี่น้องกันเร็ว สบายดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ดหยังเนาะตอนแลงๆแบบนี้ อ่ะผมกำลังสิเตรียมของให้เอื้อยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิไปขายของแต่เช้าเนาะ เราก็เลยมาเตรียมของไว้ให้เอื้อยเนาะ ตาหน่อยเพิ่นก็เตรียมของไว้ให้แล้วเนาะ หั่นขิงเพราะว่า เฮ้ย กระชายบ่กระชายหรือหยังบ่ กระชายเนาะพี่น้องเนาะ กระชายให้เอื้อยเพราะว่ามื้ออื่นเราสิไปอ่าขายของแต่เช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดใส่เมียเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายิ้มให้แหน่เขา ยิ้มให้แหน่เร็วถ่ายปกก่อน สู้ๆที่สู้ๆนี่ สู้ๆ อ่า สู้ๆครับพี่น้องคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สู้เพื่อครอบครัวเนาะ แล้วก็เพื่อหยังเฒ่า เพื่อเรือนเพื่อชานเราเนาะเราอยากได้รถสีขาวเนาะพี่น้องเนาะ กดหาเงินซื้อรถสีขาวเพื่อเมื่อ สีขาวอยู่บ้านเราพี่น้องเพื่อมีอาชีพ อาชีพเสริมตอนยามเกี่ยวข้าวเราแล้วเราไปสีข้าวคนอื่นเนาะ เพื่ออยากอยากได้พี่น้องเอ้ยเพื่อมี รายได้ในครอบครัวอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่เอาน้องเจ้าของไปเฮ็ดนำ นี่แหละความคิดของเราสองคนแหละพี่น้องเลย เพราะเราอยากเฮ็ดเนาะ เพราะว่าทางบ้านเมียน่ะบ่ค่อยรถสีข้าวบ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอ่าทางบ้านเราน่ะก็มีหลาย รถเอาอ่าก็มีเนาะเพราะว่าเราก็ให้เอาไปแต่ว่าเราเป็นรถเพิ่นเราก็ย้านมันเพเนาะเราก็เลยบ่กล้าจับ คันเอาไปก็เอาไปได้พี่น้องแต่ว่าย้านมันเพมันหยังเนาะ เพราะว่าบ่เป็นของเราอันหนึ่งก็ได้ครับของเราเราก็กล้าเฮ็ดกล้าจับ ซุอย่างซุแนวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหั่นอยู่เนาะ มื้อนี้ลูกค้าก็มาแต่เช้านี่ครับพี่น้องเอ้ย เห็นอ่าเดี๋ยวผม <laughs> จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปแบบว่า ว่าสิเฮ็ดคลิปอ่าผัวเมีย ไทยลาวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อว่า เอออยู่ในไทยเนาะผัวเมีย อาศัยอยู่ที่ไทย เป็น อี พี เนาะพี่น้องครับ พี่น้องสิเบิ่งผมอยู่บ่เนาะเบิ่งผมกับสาวนุ้ยตาแขกอยู่บ่เนาะครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งก็ช่วยอ่าคอมเมนต์และก็กดไลค์ให้กำลังใจในเด้อครับผม เออเพื่อเฮาสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเฮาคันเฮาถ่ายแนวอื่นไปครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาย้านแบบว่า บ่ถูกตาถูกใจพี่น้องเพราะว่าคันเฮาไปถ่ายแนวอื่นไปมันก็สิเป็นแบบแปลกใหม่มันคือบ่เป็นช่องเฮานี่เนาะมันเป็นแบบเออถ่ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องย้านว่ามันบ่คงที่ย้านพี่น้องที่ว่าผู้ติดตามเพิ่นอยากเบิ่งแบบนี้เออบัดเปลี่ยนมุมใหม่เป็นแบบใหม่เนาะ แล้วพี่น้องก็แบบว่าเออบางบางที่เพิ่นอยากรู้จักพวกเฮาหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะบัดถ้าติดเฮาถ่ายแบบนี้ก็เพิ่นก็สิรู้จักพวกเฮาหลายขึ้นกว่าเก่าถ้าเฮาไปถ่ายแบบมื้อนี้เป็นแบบนี้แบบมื้ออื่นเป็นแบบนึงอีกเนาะ แล้วพี่น้องนะย้านบ่รู้จักพวกผมเนาะแบบว่าเออ บ่ากล้องถ่ายหยังไปเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องก็สิติดตามเออมื้อนี้อยากเว้าอยากมิ่นเล่นนัวหัวม่วนนะสาวนุ้ย บ่ากล้องเนาะ เมื่อวานเนี่ยอ้ายผู้หนึงเพิ่นก็ติดตามแล้วเพิ่นคอมเมนต์เนาะ เพิ่นเว้าว่าเอ้ยแม่ค้าก็ให้ยิ้มแหน่เพิ่นว่าเนาะเออ ยิ้มให้เราเบิ่งแหน่เถาะ อ้วนยิ้มให้เราเบิ่งแหน่ <laughs> อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มให้เราเบิ่งแหน่เด้อ <laughs> ยิ้ม ยิ้มพี่น้องก็ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้วเด้ออ้ายเด้อเรายิ้มแล้ว เมื่อเราตึงว่าหยังเทื่อเราเฮ็ดเวียกเนาะเมื่อยเนาะแบบเราร้อนอากาศมันอบอ้าวคือมื้อนี้พี่น้องครับอากาศอบอ้าวคักเนาะ บางทีเนาะบรรยากาศพี่น้องอากาศนะ ครับโอ้สะท้อนแสง อากาศมันครึ้มมันอ้าวนะพี่น้องครับ บ่กล้องก็จักสิว่าจั่งใดแบบว่าเออเวลาเมียเพิ่น อากาศร้อนๆแล้วบ่กล้าถ่ายนำยันเราตึงแนวนี้แหละ <laughs> ยันเราตึงนั่นนี่แหละ <laughs> เราตึงนั่นนี่เพิ่นพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องโอ้ย เราก็ตึงแท้บ่สิว่าอีกแหละเมียเจ้าบ่แม่นอยากให้เจ้าบ่บ่กล้องบ่สิว่า บ่แม่นครับ <laughs> เราเป็นแนวนั้นแหละ <laughs> เราเข้าใจกันดีเนาะครับผม
ยิ้มแล้วมันสยองเนาะ
เอ่ออิหยังก็
ยิ้มแล้วมันสยอง
เนี่ยมันกล้องน้ำตีเขาเลย
ยิ้มแล้วมันสยอง
เออยิ้มอย่างว่าสยอง พี่น้องคันว่าเมียผมงามก็ ก็ยิ้ม ก็เม่นว่างามนี่เด้อพี่น้องเด้อแบบเออเราเป็นตาแพงมุมนั้นมุมนี้แต่ว่า เมียผมถึงว่าเราสิตึงเนาะพี่น้องสิเว้าสิจมแต่เราซอยกันทำมาหากินครับบ่ถิ่มบ่ปากันเด้ ถึงเฮาสิผิดกันแต่เฮาก็เข้าใจกันเฮามีเป้าหมายคือครอบครัวพี่น้อง เพื่ออยากสร้างอยากเฮ็ด
บอกเคยตีจบสื่อเคยด่า
จมซื่อๆบ่เคยด่าแต่ว่า ผมก็ คิดว่าด่าหั้นแหละผมเพราะว่า ก็ซ้ำว่าด่าเนาะพี่น้อง ว่าเฮามีสองคนเฮาผมกับสาวนุ้ยนี่เนาะมีเป้าหมายคือกันคือว่าเฮาอยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะครับ แล้ว เฮาอยากมีแบบเออเมื่อบ้านอยากมีอนาคตเมื่อเทื่อ ลูกใหญ่มาเนาะเพราะว่าลูกก็อยู่บ้านอยู่นำแม่เฒ่าเนาะลูกใหญ่มาอยากเออมีเรือนมีชานให้เพิ่นอยู่อยากมีรถให้เพิ่นขี่เนาะครับ เพราะว่าสองคนเฮาก็มาหาเฮ็ดเวียกนี่อยู่ไทยนี่ก็โดนหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ทันมีอิหยังเด้ เฮ็ดสวนมันก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยมันก็อิหยังก็ปีนี้มันมันเน่าเนาะครับ น่าสิดินซุ่มดินซุ่มพี่น้องครับ ดินอยู่บ้านมันซุ่มเนาะพ่อเฒ่าเราบัดเราปลูกอยู่ดงบัด ดิน ดินแบบเฮาถางใหม่นะพี่น้องแบบ เฮาบ่ได้ดุดบ่ได้เบิกคือเขาเจ้านะพี่น้องครับบ่มีเงินเนาะ บ่ก้องกับซะน้อยก็บ่มีเงินสิไปเบิกเนาะเพราะว่า เฮาก็เฮ็ดเฮาก็ถางไป ตามภาษาแบบบ้านๆเฮาเฮาถางแบบเอาจกเอาจอบไปขุดที่ว่าต้นไม้มันน้อยๆนะขุดรากออกเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นถางไร่เนาะครับ ผมกับปีแรกเนาะไปอยู่เนาะบ่เฮ็ดบ่เป็นเนาะเมียพาไปเฮ็ดเมียก็บ่เป็นคือกันนะปัตตานีพี่น้องเอ้ย <laughs> ต่างคนต่างบ่เป็น ก็เลยได้ได้มีเงินน้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็จ้าง เพิ่นเฮ็ด จ้างพี่น้องทางบ้านเมียเนาะเฮ็ด ถางให้มื้อละห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะ ถางประมาณสองมื้อเนาะครับ สองมื้อหรือสามมื้อเนาะ ก็แป้นแป้น เออมื้อหนึ่งหกสิบพันเนาะครับ แล้วได้ได้กับแป้นเครื่องหนึงพี่น้อง อ่า อ่าให้นะก็จะประมาณสิบ สิบ สิบ สิบกว่าไร่ของไทยนะพี่น้องสิบ สิบเอ็ด สิบสองไร่เนาะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องทางทางไปก็สิประมาณหกไร่ เอ้ยหกไร่ฮอดบ่ประมาณสามสี่ไร่นี่แหละครับผมบ่หลายปานใด เพราะว่าปีก่อนนี่ก็ได้ได้น้อยนึงครับ ปีนี้ก็ได้น้อยนึงครับผม เพราะว่ามันมันมันเป็นราคาอยู่ครับแต่ว่าเฮาปลูกเฮาแบบว่าเฮา เอาหญ้าเอาหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพวกเฮาก็อยู่ไทยเนาะพ่อเพิ่นก็เฒ่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดส่ำเพิ่นเฮ็ดได้เนาะเฮาก็บ่ กดดันเพิ่น เดี๋ยวเฮาเมื่อเฮาจังสิพาไปกันไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ เฮาสิ ได้แบบว่าเฮายังมีแรงกว่าพ่อแม่แบบว่า เออเฮายังสิพยายามเออดันให้มันได้ให้มันดีให้มันแปลน ให้มันได้คือเขาเจ้าเนาะครับเพราะว่าอยู่บ้านเมียผมผู้ใดก็ได้ครับ เพิ่นปลูกยางเนี่ยเพิ่นก็ได้เออแต่ว่าเฮา คิดว่าสิปลูกยางเนาะ ถ้าปลูกยางบัดตานี้แต่ละปีเราสิบ่มีรายได้เด้ครับ คันเราปลูกยางเราสิได้แต่ปลูกยางไปเลย แล้วก็แต่ถ้าประมาณหกเจ็ดปีเนาะที่ผมเบิ่งเบิ่งจากใน YouTube ก่อนแหละเพราะว่ายางสิกรีดได้เจ็ดปีแปดปี จนลูกใหญ่พุ่นแหละแต่ว่าสิได้กินดนนะบัดตานี้ครับกินจนเฮาเฒ่าจนแก่พุ่นแหละ แต่ว่าคันเราปลูกมันบัดตานี้ เราสิได้กินคุปี แต่ว่าคันเฮาเมื่ออยู่บ้านเนาะเฮาปลูกยางบัดตานี้สวนนั้นเฮาบ่มีสวนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาไปปลูกยาง บัดเฮาบ่มีเงินหมุนรายปีเด้อตอนนี้ เงินสิเข้าไปแต่ในสวนยางเนาะครับ ถ้าเฮาปลูกมันเฮาก็ยังสิมีเงินหมุน เงินหมุนไปทุกปีเนาะ นี่แหละพี่น้องมีสองทางเลือกนะครับมียางมียางนี่ก็กิน ปลูกหลายปีเจ็ดปีเนาะเฮาเสียเวลาไปซะเจ็ดปี เจ็ดปีนี่เฮาปีปีที่แปดนี่เฮารับผมผลผลิตเนาะผลผลิตว่ะ <laughs> ผลผลิต
คนที่ไหน
เป็นคนเป็นคนนี่หยังเป็นคนสารวันเนาะเป็นคนสารวันพี่น้อง สิได้ผลผลิตประมาณแปดปีเนาะพี่น้องเนาะจะได้ผลผลิตถ้าเป็นมันสำปะหลังเนาะเฮาเฮาสิ ได้ผลผลิตคู่ปีเนาะครับ เพราะว่า อยู่บ้านอยู่บ้านเมียเนาะเพิ่นจะเฮ็ด เฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดเกือบคู่หลังเรือน หลังคาเรือนเนาะพี่น้องหลังคาเรือนก็อยู่ประมาณบ้านสาวน้อยก็สิประมาณร้อย ฮอดร้อยบ่เนาะ เกือบบ่ฮอดร้อยแล้วพี่น้องครับ เกือบบ่ฮอดร้อยหลังคาเรือนเนาะครับผม อ่ะเดี๋ยวแบบว่า ถ้ามีโอกาสเนาะครับผมพี่น้องก็ติดตามเบิ่งพวกผมเด้อ ผมสิได้อ่าถ่ายแบบว่าบรรยากาศคันเมื่อบ้านเนาะสิได้ถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะบ้านเพิ่น เอ่อทางบ้านอ่าสาวนุ้ยเนาะว่าเป็นจังใดเนาะ ก็มียูทูบเบอร์เนาะเพิ่นไปถ่ายหลายคนอยู่พี่น้องอยู่บ้านคำแพนาเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นโอ้ยไปถ่ายหลายยูทูบเบอร์เขตอีสานเฮาเนาะอืมเพิ่นเข้าไปว่า ยูทูบเบอร์เพิ่นสิหาแบบ ตามชนบทเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปเบิ่งไปหยังเนาะอ่าโอเคครับพี่น้องครับฝากติดตามบ่าวก้องสาวนุ่ยนำเด้อครับพี่น้องพี่น้องครับพลมบลมเลมโอ้ยบอกไปเลยแหละพี่น้องครับ อ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยเด้อครับผมเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ